ผัดกันหน้าแหกนุ่มเลยอ่ะตัวนั้นแน่เลยอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรคะพี่
เรตินอลนุ่มมากนุ่มแบบรักผิวตัวเองอะเพราะหลายสูตรแล้วที่ทำเรตินอลออกมาทำเองนะแล้วก็แพ้เองหลายรอบแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปีละอยากจะลองชนะดูสักครั้งหนึ่งเพราะถ้าชนะได้ก็คือแบบริ้วรอยคือปึ้งเลยเพราะมันเป็น number one ในเรื่องของริ้วรอยไม่มีอะไรมาล้มแชมป์นางได้แล้วเรตินอลที่อัดสารสกัดแบบเต็มจึ้งจะเป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มแหละเพราะว่าลูกค้าที่แบบเติบโตมากับเราอะตามกันมาเรียกว่าตั้งแต่เรียนจบมหาลัยเรียกได้ว่าพอเติบโตเขาก็ตามเรามาแล้วตอนนี้เราก็จะ40แล้วอะเขาก็ต้องจะ40เหมือนเราด้วยแต่ก็จะสู้ค่ะประมาณปี2ปีได้ไหมที่เราลองกันมา
เกินสอง
อุ้ย
เกิน 2
เกินสองที่หาเรตินอลที่คนไม่แพ้หน้าแหกกันมาทุกปี
คือ ผัดกันหน้าแหกพี่ไม่รอดว่ะหน้าพี่ลอกว่ะแล้วก็คือจะพักหน้าไปเลยลองไม่ได้แล้วก่อนจะไปถึงลูกค้าคือหน้าอีฟอะกับหน้าน้องๆอะผัดกันแหกกันอยู่อย่างเงี้ยอัดตัวบำรุงอัดตัวแก้แพ้อัดตัวลดการระคายเคืองเข้าไปอีกเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวคืนนี้จะลองอีกรอบนึง
อืม อืม อืม
เรามันเลือดนักสู้จะไม่แพ้ถ้าชนะได้นะบอกเลยว่าตัวเรตินอลคืออันดับหนึ่งของกลุ่ม
เหรอ
anti aging แล้วใครอยากลองเรตินอลอีฟรอเลยค่ะแต่เดี๋ยวขอให้มันผ่านหนังหน้าอันนี้ไปก่อนนะก่อนจะไปเจอกับทุกคน